สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ วันนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาไปตามแนวทางเนาะนะครับ ของลาวพัฒนาได้พี่น้องได้ กับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องเขาแต่ตัวรูดพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าตัวจับคู่หลุดพี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องขอให้ตัววิ่งตัวรูดมันเข้านะครับเนาะ ยังบ่เสียหายนะครับ สำหรับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่6พี่น้องนะครับเนาะวันที่7ก็คงสิเป็น ลาวพัฒนาออกพี่น้อง นะครับพอสิมาแก้ไขนะครับบ่ได้แก้ตัวพี่น้องแต่มาแก้ไขแบบใด จังค่อยสิเอาลาวพัฒนาอยู่พี่น้องลาวพัฒนาเขาเป็นบ้าออกไปทั่วทิศทั่วแดน นะครับ หนีสูตรหนีตำรา หนีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องหนีความเกินคาด นะครับเนาะ นะครับเอาพี่น้องมาใส่วันที่กัน นะครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่41เนาะ วันที่7ได้อพี่น้องเด้อคือมื้ออื่นเด้อพี่น้อง เขาหรือรุดได้เสียกันหรือจังใดกะรู้ผลกันแน่นอนละวันที่7พี่น้องนะครับเนาะสิเข้าหรือสิหลุดพี่น้อง วันที่7กุมภาพี่น้องนะครับเนาะ2568พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่41เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่าง งวดที่ผ่านมาโอ้เสี้ยนหงายหลังเลยพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อ นักคำนวณ <laughs> บ่คิดบ่ฝันพี่น้องครับผม นะครับ ปู่41วิ่ง5พี่น้อง บนล่างเด้อ5กับ9พี่น้องนะครับ พี่น้องมากระจัดเด้อ ขัดก็ผ่าน แนวทางมีเขามีหลุด ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ พิจารณาเอานะครับ ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องนะครับมาเบิ่งย้อนหลัง มาเบิ่งย้อนหลังของปู41ก่อนพี่น้อง นะครับ ย้อนหลังของปู41งวดประจำวันที่5พี่น้องนะครับ วันที่5กุมภาพันธ์2568นะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับวิ่งบนล่าง0กับ6เข้ามาที่0เด้อ เข้ามาที่0พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้องนะครับจับคู่03 04 06 04 07 64 67และ69พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู41นะครับเนาะ อันนี้คือหมวดที่ผ่านมาพี่น้องก็ยังเข้ามา0เม็ดเดียวอยู่พี่น้องนะครับเนาะนะครับ ต่อมาพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการจับคู่นะครับเนาะ ของปู41เพิ่นสิจับคู่หยังให้พี่ให้น้อง จับให้ได้พี่น้องเอาพิจารณาอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาไปพิจารณานะครับแนวทางของเพิ่นเข้า ตาหรือบอถือใจบออยู่กับพี่กับน้องผู้สิเอาไปพิจารณาเด้อ นะครับ มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งปู41เนาะ จับกูพี่น้อง5 5 3 5 4พี่น้อง5 7นะครับ นี่คือแนวทางของปู41จับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยของชุดที่1พี่น้องนะครับ จับคู่ให้แล้ว ก็อยู่กับพี่กับน้องเด้อ สิพิจารณาเอานะครับ อยู่กับพี่กับน้อง นะครับ ชุดต่อไปพี่น้องนะครับชุดต่อมานะครับเนาะ9 3 9 4 9 5นี่คือแนวทางพี่น้องของปู41นะครับ พี่น้องมากกระจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้ครับ นะครับ วันที่7 กุมภาพันธ์ 2568นะครับพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างหากับเก่าเด้อ จับคู่53 54 57พี่น้อง93 94 97พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่41พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานมืออื่นตอนแรงพี่น้องเข่าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะอย่างไรก็ฝากปู่41ไว้น้ำแน่กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41กันหลายๆพี่น้อง ให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ